ทรัพย์สินแกนนำกลุ่มบ้านริมน้ำเปิดเผย โสดรวยกว่า 43 ล้านบาท มรดกบิดามารดาขายได้ 20 ล้านบาท ถือปืน 11 กระบอกแล้วทรัพย์สินอื่นๆยังมีอะไรบ้าง มาพบคำตอบกันเถอะ ในวันที่ 24 กันยายน 2568 สำนักงานป.ป.ช.ช้างเผยแพร่บัญชีทรัพย์สินของนายสุชาติ ตันเจริญแกนนำกลุ่มบ้านริมน้ำอดีต รองประธานสภาผู้แทนราษฎรและอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยหลังจากที่เขาพ้นตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งข้อมูลที่เปิดเผยนี้น่าสนใจอย่างมากเพราะเป็นการเปิดเผยทรัพย์สินของบุคคลสำคัญในวงการการเมือง นายสุชาติแจ้งสถานะว่าเขาโสดแต่มีบุตร3คนได้แก่นายคชาภาตันเจริญมดดำพิธีกรชื่อดังนายศักดิ์ชัยตันเจริญมดเล็กสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคเพื่อไทยและบุตรคนสุดท้ายเป็นบุตรบุญธรรมที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะแสดงให้เห็นถึงสถานะส่วนตัวของเขา ทรัพย์สินของนายสุชาติมีมูลค่ารวมกว่า 43.65 ล้านบาทประกอบด้วยเงินฝากในบัญชี 6 ชิ้นมูลค่า 5.54 ล้านบาทที่ดิน 4 แปลงมูลค่า 27.06 ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 1 หลังมูลค่า 5.76 ล้านบาทยานพาหนะ 2 คันรถยนต์โตโยต้าฟอร์ดและโตโยต้าฮิเล็กซ์รีโวมูลค่า 4.56 ล้านบาทและทรัพย์สินอื่นๆมูลค่า 5.8 แสนบาทนอกจากนี้เขายังมีหนี้สินรวม 2.18 ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าสนใจเพราะแสดงให้เห็นถึงสภาพคล่องทางการเงินของเขา สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการถือปืนของนายสุชาติซึ่งเขามีปืนรวม 11 กระบอกมูลค่าตั้งแต่ 25,000 บาทถึง 70,000 บาทประกอบด้วยปืนขนาดต่างๆเช่น 45 แคสพีอัน 357 สมิธเวสเซิร์นและสแทขนาด 9 มิลลิเมตรซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะแสดงให้เห็นถึงความสนใจในการถือปืนของเขาแต่ที่น่าสงสัยคือเหตุใดเขาจึงต้องการถือปืนจำนวนมากเช่นนี้ นอกจากนี้นายสุชาติยังมีสิทธิ์ในมรดกของบิดาและมารดาซึ่งเขาได้รับรายได้จากการขายโฉนดที่ดินมรดก 5 แปลงในจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชุมพรรวมกว่า 20.9 ล้านบาท และแบ่งเงินระหว่างทายาทเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นจำนวนที่น่าประทับใจแต่ที่น่าสงสัยคือมรดกอื่นๆยังมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้เปิดเผย แล้วคุณคิดยังไงเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายสุชาติคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือไม่หรือคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติสำหรับบุคคลในวงการการเมืองมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ